อืม กระดาษทิชชู่ปลิวมาบังน้องนิดอีกแล้วนะคะเนาะบังความสวยนะคะเนาะ ก็ไก่ทอดนะคะ ทุกคนค่ะ กินอิ่มเช้าแล้วบางทีมื้อเที่ยงมันก็ไม่ไม่ค่อยจะหิวนะคะเนาะไม่ค่อยจะหิวเนาะ พอมื้อเช้านะคะเนาะ เติมพลังกายพลังใจนะคะเนาะเก้าโมงหน่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะ ก็วันนี้ก็ มีไก่ทอดเช่นเคยนะคะเนาะ มีข้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านทุกคนนะคะเนาะวันนี้ก็ได้เวลาค่ะ รับประทานข้าวเหมือนเดิมนะคะเนาะก็มากินอิ่มเช้าแล้วบางทีมื้อเที่ยงมันก็ไม่ไม่ค่อยจะหิวนะคะเนาะไม่ค่อยจะหิวเนาะ พอมื้อเช้านะคะเนาะ ข้าวผัดแสนอร่อยนะคะเนาะ เนาะ เราใช้กำลังแขนกำลังขานะคะเนาะทำแล้วก็เดินนะคะเนาะเดินเสิร์ฟน้ำเดินคอยบริการเพื่อนๆนะคะเนาะแขกที่มาเยือนเนาะในแต่ละวันนะคะเนาะ ก็ก่อนจะทำเราก็ต้องเติมพลังกายพลังใจแล้วให้พร้อมนะคะเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ มีไก่ทอดให้กินด้วยนะคะเนาะไก่ทอดไข่ดาวน้ำนะคะเนาะข้าวผัดนะคะเนาะ ไก่ทอดก็น่ากินค่ะเพื่อนๆเนาะ เนาะ เราใช้กำลังแขนกำลังขานะคะเนาะทำแล้วก็เดินนะคะเนาะเดินเสิร์ฟน้ำเดินคอยบริการเพื่อนๆนะคะเนาะแขกที่มาเยือนเนาะ อืม กระดาษทิชชู่ปลิวมาบังน้องนิดอีกแล้วนะคะเนาะบังความสวยนะคะเนาะ ก็ไก่ทอดนะคะ ทุกคนค่ะ เติมพลังกายพลังใจนะคะเนาะเก้าโมงหน่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะ ก็วันนี้ก็ มีไก่ทอดเช่นเคยนะคะเนาะ มีข้าวเติมพลังกายพลังใจนะคะเนาะเก้าโมงหน่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะ ก็วันนี้ก็ มีไก่ทอดเช่นเคยนะคะเนาะ มีข้าว พลังกายพร้อมพลังใจพร้อมนะคะเนาะ พร้อมเดินต่อค่ะเดินต่อ กินอิ่มเช้าแล้วบางทีมื้อเที่ยงมันก็ไม่ไม่ค่อยจะหิวนะคะเนาะไม่ค่อยจะหิวเนาะ ข้าวผัดแสนอร่อยนะคะเนาะ พลังกายพร้อมพลังใจพร้อมนะคะเนาะ พร้อมเดินต่อค่ะเดินต่อ อืม <laughs> กระดาษทิชชู่ปลิวมาบังน้องนิดอีกแล้วนะคะเนาะบังความสวยนะคะเนาะ ข้าวไก่ทอดนะคะทุกคนค่ะต้มมัดกินเด้อค่ะเด้อทุกคนเด้อมีข้าวต้มมัดพร้อมค่ะมื้อนี้เนาะของหวานก็มีค่ะเนาะ ไข่ดาวน้ำนะจ๊ะเนาะไข่ดาวน้ำแสนอร่อยของน้องนิดนะคะน้องนิดก็ทำไข่ดาว ก็มื้อเช้านะคะเนาะ ต้มมัดกินเด้อค่ะเด้อทุกคนเด้อมีข้าวต้มมัดพร้อมค่ะมื้อนี้เนาะของหวานก็มีค่ะเนาะ ไข่ดาวน้ำนะจ๊ะเนาะไข่ดาวน้ำแสนอร่อยของน้องนิดนะคะน้องนิดก็ทำไข่ดาวก็กับข้าวแสนอร่อยของเรานะคะเนาะ กินให้อิ่มนอนให้หลับนะคะเนาะเติมพลังกายพลังใจนะคะเนาะ มีไก่ทอดให้กินด้วยนะคะเนาะไก่ทอดไข่ดาวน้ำนะคะเนาะข้าวผัดนะคะเนาะ กินอิ่มเช้าแล้วบางทีมื้อเที่ยงมันก็ไม่ไม่ค่อยจะหิวนะคะเนาะไม่ค่อยจะหิวเนาะ ต้มมัดกินเด้อค่ะเด้อทุกคนเด้อมีข้าวต้มมัดพร้อมค่ะมื้อนี้เนาะของหวานก็มีค่ะเนาะ ไข่ดาวน้ำนะจ๊ะเนาะไข่ดาวน้ำแสนอร่อยของน้องนิดนะคะน้องนิดก็ทำไข่ดาวเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่นะคะเนาะ ทำหน้าที่ให้เต็มที่ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านทุกคนนะคะเนาะวันนี้ก็ได้เวลาค่ะรับประทานข้าวเหมือนเดิมนะคะเนาะก็เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่นะคะเนาะ ทำหน้าที่ให้เต็มที่ก่อนนะคะ กินอิ่มเช้าแล้วบางทีมื้อเที่ยงมันก็ไม่ไม่ค่อยจะหิวนะคะเนาะไม่ค่อยจะหิวเนาะ ก็ขอให้วันนี้เป็นวันเฮงๆปังๆนะคะเนาะทุกท่านทุกคนนะคะเนาะมีความสุขกันทุกคนนะคะเนาะ ทำงานอย่างมีความสุขนะคะเนาะทำงานให้ มีความสุข ก็มื้อเช้านะคะเนาะ น้ำด้วย แล้วก็มี ข้าวผัดจ้าวันนี้ทำข้าว ซื้อข้าวผัดมากินค่ะทุกคนค่ะวันนี้เนาะก็เติมพลังกายพลังใจให้กินอิ่มเช้าแล้วบางทีมื้อเที่ยงมันก็ไม่ไม่ค่อยจะหิวนะคะเนาะไม่ค่อยจะหิวเนาะ ก็กับข้าวแสนอร่อยของเรานะคะเนาะ กินให้อิ่มนอนให้หลับนะคะเนาะเติมพลังกายพลังใจนะคะเนาะ กินอิ่มเช้าแล้วบางทีมื้อเที่ยงมันก็ไม่ไม่ค่อยจะหิวนะคะเนาะไม่ค่อยจะหิวเนาะ ในแต่ละวันนะคะเนาะ ก็ก่อนจะทำเราก็ต้องเติมพลังกายพลังใจแล้วให้พร้อมนะคะเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจทุกคนนะคะ น้ำด้วย แล้วก็มี ข้าวผัดจ้าวันนี้ทำข้าว ซื้อข้าวผัดมากินค่ะทุกคนค่ะวันนี้เนาะก็เติมพลังกายพลังใจให้เนาะ เราใช้กำลังแขนกำลังขานะคะเนาะทำแล้วก็เดินนะคะเนาะเดินเสิร์ฟน้ำเดินคอยบริการเพื่อนๆนะคะเนาะแขกที่มาเยือนเนาะก็กับข้าวแสนอร่อยของเรานะคะเนาะ กินให้อิ่มนอนให้หลับนะคะเนาะเติมพลังกายพลังใจนะคะเนาะ ไก่ทอดก็น่ากินค่ะเพื่อนๆเนาะ ก็ขอให้วันนี้เป็นวันเฮงๆปังๆนะคะเนาะทุกท่านทุกคนนะคะเนาะมีความสุขกันทุกคนนะคะเนาะ ทำงานอย่างมีความสุขนะคะเนาะทำงานให้ มีความสุขพร้อมนะคะเนาะ ใครยังไม่กินข้าวก็มาจ้าน้ำด้วย แล้วก็มี ข้าวผัดจ้าวันนี้ทำข้าว ซื้อข้าวผัดมากินค่ะทุกคนค่ะวันนี้เนาะก็เติมพลังกายพลังใจให้ ข้าวผัดแสนอร่อยนะคะเนาะ ไก่ทอดก็น่ากินค่ะเพื่อนๆเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านทุกคนนะคะเนาะวันนี้ก็ได้เวลาค่ะรับประทานข้าวเหมือนเดิมนะคะเนาะก็ก็ขอให้วันนี้เป็นวันเฮงๆปังๆนะคะเนาะทุกท่านทุกคนนะคะเนาะมีความสุขกันทุกคนนะคะเนาะ ทำงานอย่างมีความสุขนะคะเนาะทำงานให้ มีความสุข ตอนนี้เราก็ต้องกินเติมพลังกาย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านทุกคนนะคะเนาะวันนี้ก็ได้เวลาค่ะรับประทานข้าวเหมือนเดิมนะคะเนาะก็มากินอิ่มเช้าแล้วบางทีมื้อเที่ยงมันก็ไม่ไม่ค่อยจะหิวนะคะเนาะไม่ค่อยจะหิวเนาะ สวัสดีค่ะ อืม กระดาษทิชชู่ปลิวมาบังน้องนิดอีกแล้วนะคะเนาะบังความสวยนะคะเนาะ ก็ไก่ทอดนะคะทุกคนค่ะ ไก่ทอดก็น่ากินค่ะเพื่อนๆเนาะ ก็มื้อเช้านะคะเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านทุกคนนะคะเนาะ วันนี้ก็ได้เวลาค่ะ รับประทานข้าวเหมือนเดิมนะคะเนาะก็ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านทุกคนนะคะเนาะ วันนี้ก็